สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอ้า วันนี้ได้ไก่มาแล้วครับ อันนี้ก็ไก่ต้มสุกมาแล้วเนาะ ไก่ต้มน้ำป๋านะครับ นี่ วันนี้จะต้มยำไก่ฉีกครับ อันนี้ต้มยำแซ่บนะครับ นี่ อันดับแรกเฮาก็ฉีกไก่ก่อนครับ ฉีกหื้อเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนะครับ เจียงกะ ดูครับ มาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นข่าเนาะ นี่เตรียมข่า เดี๋ยวเฮาจะเตรียมเครื่องสมุนไพรมาเนี่ยครับ ข่า แล้วก็อะหยังก็ อันจะไคร้เหียเนาะ แล้วก็มีหยังแหม สามอย่างนี่ ใบมะกรูดเนาะ นี่เฮาเตรียมไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างก่อนครับท่านผู้ชมครับ เนี่ย อันนี้ใบมะกรูดเฮาได้มา เฮาก็ฉีกเลยนะ ฉีกเพื่อหื้อความหอมครับ อันนี้น้ำมันหอมระเหยมะกรูดออกเหมาะขนาดครับ นี่เตรียมของไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างก่อนครับ นี่ก็จะเป๋นผักจีใบเลื่อย ผักจีฝรั่งเนาะ นี่เตรียมไว้ครับ เต้าขาดบ่ได้ครับ ต้มยำแซ่บ ต้มยำต้มส้มเฮาเนี่ยนะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป๋นผักชีต้นหอมครับ นี่หั่นเข้าไปครับ หั่นย่อยพ่องหยาบพ่องก็หั่นเข้าไปเต๊อะ จะหั่นจะใดก็ได้ท่านผู้ชม ใส่ไปครับ ต๋ามใจ๋ชอบใจ๋มักเนาะ ไป ตั้งกระทะครับ นี่เอาข่า จะไคร้ ใบมะกรูดเนี่ยครับ สามอย่างนี่ครับ มาคั่วกั๋นครับ คั่วหื้อมันหอมๆ ครับ คั่วแห้งๆ หอมๆ สักหน้อยนึ่งนะครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็มาพักไว้ครับ เดี๋ยวเฮาจะเตรียม อันนี้ก็จะเป๋นพริกเนาะ พริกแห้ง พริกจินดาแดงแห้งเนาะ อันนี้เผ็ดขนาดเด้อเนี่ย คั่วเหมือนกั๋นครับ ไป ตั้งหม้อเลยครับ เอาเครื่องตี้เฮาคั่วตะกี้ใส่ไปครับ เกลือป่นใส่ไปเหียสักจ้อนสองจ้อนนะครับ หลังจากนั้นน้ำเดือดแล้วก็เอาไปเลยครับ ไก่ตี้เฮาฉีกไว้ครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่เดี๋ยวหื้อมันฮ้อนๆ สักหน้อยนึ่งนะครับ นี่วันนี้มีเห็ดครับ เห็ดออรินจิ เชมิจิ อะหยังว่าบ่ฮู้ครับ จิจิเจ๊เจ๊เนี่ย ใส่เข้าไปเต๊อะ <laughs> ใผมักใผชอบจะใดก็ใส่ไปนะ เอาเห็ดสุกแล้วก็ปรุงครับ อันนี้ก็จะมีผงปรุงรสแล้วก็น้ำป๋าเนี่ยครับ เพิ่มความหอมเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นขาดบ่ได้ครับ ยอดส้มป่อยนี่ โอ้โห ขาดบ่ได้บ้านเฮานะ ต้มป๋าต้มไก่นี่ ยอดส้มป่อยขาดบ่ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป๋นหยังก็บะเขือส้มเนาะ บะเขือส้ม แล้วก็ผัก ไอ้พริกจี พริกคั่วตี้เฮาเตรียมไว้นะท่านผู้ชม ใส่เข้าไปเพิ่มความหอมครับ แล้วก็อันนี้ปิดแก๊ส แล้วก็ใส่อันหยังก็มะนาวเนาะ โอ้ ใส่ทีหลังไปเลยครับ หอมโซะครับ ใส่มะนาวนี่ครับ โรยหน้าด้วยผักจีฝรั่งเหียหน้อย แล้วก็ผักจีต้นหอมก็ใส่ลงไปนะครับ มาตักเสิร์ฟเลยครับ เอ้า น้ำซุปนี่เข้มข้นขนาดเลยครับ อื้อหือ เผ็ดเหมาะขนาดน่ะ ตึงเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวเค็มเนาะ ใผชอบจะใดก็ลองไปเยียะไปจัดผ่อครับ นี่โรยหน้านี่ผักหน้อย ปั๊ดตะ หรือน้ำลายออกๆ ท่านผู้ชม นี่ครับ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดีครับ ลองไปเยียะกั๋นผ่อเด้อครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ